อันนี้อันนี้ อ่า ใช่ช่อง YouTube นี่ อันนี้เป็น อ่ากุ้งดองนะอ๋อ แล้วอ่าตำเขาจะใช้เป็นตำถั่วเหรอ
ไม่ถั่วแค่เป็นส่วนประกอบ
อ๋อ มันเป็น
มันจะเป็นยำกึ่งซีฟู้ดค่ะ
อ๋อ ยำกึ่งซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่คนนั้นก็เก่งนี่
ก็จะเป็นเกาเหลาแบบไม่มีเส้นมะละกอ
ผู้จัดการสาขาร้านร้านตำกระเทย <laughs> อันนั้นตำทุกทุกอย่างที่ที่ที่ขวางหน้า นี่ครับ ดูที่นั่นอ่ะ โอ้น่ากินนั่นเลย นี่ โอ้โห ชื่อน้องเมย์เหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว น้องเมย์รัชนก แล้วเมย์อะไร เมย่า
เมเม่ค่ะ
อ๋อ นี่นี่เดี๋ยวมาดูเขาตำนะ อ่า เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า
ใช่
โอ้ นี่นี่ปลาร้านัวปลาร้านัว
ปลาร้าหนู
ปลาร้านัวเอาเห็นเห็นที่ร้านมีมีแบรนด์ปลาร้าด้วยเหรอ
มีค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
จะเป็นอ่าปลาร้าเจ๊เทยค่ะ
อ๋อปลาร้าเจ๊เทยนะ
ใช
มีขวดโช่ว์ไหมเนี่ยไหนอ่ะ
มีค่ะมีด้านหน้าเลยนะคะใช่
อ๋ออยู่ด้านหน้านู้นเดี๋ยวเข้าไปดูจะดูอยากดูส้มตำก่อน
มีแจ่วบองด้วยนะคะ
มีแจ่วบองด้วย
ใช่
นี่ ร้านตำกระเทย by by อะไรนะ ชื่อชื่อร้านอะ ตำกระเทย by
อะไรนะคะ
ตำชื่อร้านตำกระเทยอะไรนะ สาเกต
ตำกระเทยสาเกตใช่ค่ะ
แล้วสาเกตคือคือคืออะไร
ย่อมาจากอ่าชื่อเมืองอ่ามันเป็นตัวชื่อเมืองเก่าของจังหวัดสาจังหวัดอ่าร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อ
ใช่
ร้อยเอ็ด เออแล้วอะไรมันชื่อแปลกๆอ๋อเหรอ
เป็นสาเกตนครค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ นี่เลย เอาใส่จานใส่จานเร็วเร็วเร็ว
สักครู่นะคะ
นี่กำลังจัดจานอยู่ ผู้บริหารกำลังจัดจานอยู่ นี่ดูที่ร้านเขาตะมุตะมิน่ากินนี่ มีพริกมีอันนี้ด้วย อ่าจัดร้านจัดร้านดีมากเลยสวยงามมาก มีปิ่นโตปิ่นโตด้วยนะนี่ดู อ่ามาดูมาดูนี่ช็อตเด็ดช็อตเด็ด นี่ นี่ จานเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาทนะ
ใช่
นี่ เป็นร้านอาหารเนาะอาจจะราคาไม่เหมือนข้างนอกนะครับนี่แต่ว่าน่ากินมากเลย นี่ นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ว้าวน่ากินน่ากินว้าว ร้านตำกระเทยโอ้โห อันนี้กี่จานเนี่ย
สองค่ะ
สองจานตำเยอะมากเลยครกใหญ่มาก นี่ หลังร้านนะคนตำนะ เป็นเป็นคนเดียวของร้านเลยที่ตำเนี่ย หรือว่ามี
ตำด้วยกันหมดค่ะเพราะว่าจะต้องทำตำได้ทุกคนค่ะ
อ๋อมีสามคน สามสี่คนคนนี้ก็ตำเก่งคนนั้นน่าจะตำเก่งกว่านั้นอ่ะ
ทำอะไร
<laughs> ตำฮะตำส้มตำไง <laughs> เฮ้เข้าใจว่าตำอะไรเนี่ยนี่ครับ อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
เหลา
อ๋อ
แซลมอนกับเหลากุ้งดอง
อ๋อเหลาแซลมอนเหลากุ้งดองนี่ นี่วันนี้เรามาแอบส่องครัวรับตำกระเทยนะสาขาขอนแก่น เอ่อข้างสนามบินนะคนเยอะทุกวันเลยเนาะโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าคนจะมาเยอะอย่างนี้ เนี่ยเขาแต่งร้านสไตล์แบบเก๋ไก๋สไตล์โบราณโบราณนะมี
ใช่
มีมีมีพวกร้านอายาพวกของโบราณโบราณนั่นเลยเขาสะสมไว้นะ
ค่ะ
เนี่ยตั้งแต่ยุคสมัยเอ่อ
เปิดทุกวันเลยค่ะวันนักขัตฤกษ์ก็เปิดค่ะไม่มีวันปิด
โอ้เก็บสะสมไว้นั่นของแท้เลยนะนะฮะเป็นพวกหมากฝรั่งพวกลูกอมพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ถ้วย ถ้วยกาแฟอะไรพวกนี้นะ นี่นี่นี่ดู โอ้ จานนี้รู้สึกว่าสองร้อยกว่านะ ถูกไหมในเมนู
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ผมผมสั่งเมนูนี้แหละเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
สองร้อยกว่านี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
จะเป็นเมนูเกาเหลา
นี่ข้าวเหลาข้าวเหลาแซลมอนนะ